สวัสดีค่ะดีๆนะคะ วันนี้ขอฝากร้านรุ่งอรุณคอฟฟี่วิวนะคะ ป่าตึงแม่จันนะคะ ทางร้านเราก็จัดสไตล์ไปเรื่อยๆนะคะ จัดปรับปรุงไปเรื่อยๆ แบบว่ามุมเกี่ยวกับถ่ายรูปนะคะตั้งแต่เข้ามามีอุโมงค์ดอกไม้นะคะ แล้วก็ยังมีเก้าอี้สีม่วงนะคะ ที่นั่งแล้วรู้สึกว่าเวลาถ่ายออกมาแล้วสาวๆทุกคนจะต้องว้าว เพราะว่าจะทำให้คุณเด่นและสวยมากจริง ๆ ค่ะ แล้วที่สำคัญก็มีจักรยานสีขาวนะคะ ประดับไปด้วยดอกไม้สีเหลืองนะคะเวลาสาวๆถ่ายรูปออกมานะจะสวยมากเลยค่ะ เพราะมันจะทำให้คุณเนี่ยผิวขาวแล้วขับออร่ามากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีมอเตอร์ไซค์นะคะ เราอนุรักษ์ของเก่ามาฉีดสีกัน แล้วเดี๋ยวเราจะจัดดอกไม้ให้งามๆนะคะ แล้วก็ให้เป็นจุดถ่ายรูปใหม่ ๆนะคะ ทางร้านเราก็จะจัดตาม season นะคะ เราจัดวันนี้บางครั้งคุณมาครั้งต่อไปของแต่ละชิ้นก็จะไม่เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะจัดตาม season ว่าเป็นช่วงดอกไม้ผลิหน้าหนาว หน้าร้อน หน้าฝนอย่างนี้นะคะ คุณต้องเข้ามาดูที่ร้านรุ่งอรุณคอฟฟี่วิวนะคะ ว่าเราจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ่อยๆ ปรับปรุงจะให้ลูกค้าไม่เบื่อในการถ่ายรูปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ถ้าผ่านมาที่เชียงรายนะคะ ป่าตึงนะคะ แม่จันนะคะ อย่าลืมแวะเข้ามาร้านรุ่งอรุณคอฟฟี่วิวนะคะ ร้านเรานะคะ กาแฟอร่อยที่สำคัญอาหารยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่และที่สำคัญนะคะ เด็กๆน่ารักทุกคนค่ะเป็นมิตรนะคะ และที่ลืมไม่ได้นะคะ บรรยากาศสุดยอดค่ะ โอโซน คุณมาที่นี่1วันเหมือนอายุคุณเพิ่มไปอีก 10 ปีนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ